สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ จานหมุนไฟฟ้า ทำเองแบบง่ายๆนะครับ จากมอเตอร์เก่าๆที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วแบบนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ที่อยู่ในพัดลมติดผนัง ตัวนี้ลุงตุ้ยก็แกะออกมาใช้งานนะครับ มามันจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ นี่ลุงตุ้ยจะใช้ตัวนี้นะ มันก็มีหลายแบบอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ ก็ โวลต์เท่ากันนะครับ สองร้อยยี่สิบ แต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้ตัวนี้เพราะว่าเขามีขามาสองขั้วแบบนี้มันก็จะง่ายกว่ากันนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเทสมอเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าเขาใช้งานได้หรือเปล่าด้วย การใส่สายไฟเข้าไปแบบนี้นะ เพื่อนก็ต้องดูความปลอดภัยด้วยนะครับ สายไฟต้องไม่รั่ว แล้วก็ไม่ชำรุดนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็จะได้เส้นนี้มานะครับ เราก็ทำการ ปอกสายไฟให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ใส่ หางปลาเข้าไปนะครับ หรือเพื่อนจะใช้แบบพันสายไฟเข้าไปก็ได้แบบง่ายๆ แต่ว่า ต้องระมัดระวังใช้ความรอบคอบด้วยนะครับ เพราะว่าไฟฟ้ามันอันตรายนะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ลุงตุ้ยก็จะใส่หางปลาตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขนะครับ เพราะว่าหางปลาตัวนี้มันก็จะทำให้แข็งแรงนะครับ เวลาเราเทสงานมันก็จะไม่ ไม่เกิดเหตุผิดพลาดนะครับ ตรงนี้เลย ก็จะประมาณอย่างนี้นะ เราก็ใส่ ขั้วเข้าไปแล้วก็ใส่ ขารัดให้เรียบร้อยตรงนี้เลยนะครับ ทั้งสองขั้วอย่าให้ชนกันนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คความแข็งแรงด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไป นี่มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนๆ นี่เลยครับ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ของเหลือใช้ที่มัน ไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็เอามาทำเป็นของเล่น ไว้วางของโชว์เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจระบบไฟของเขานิดนึงนะครับ มอเตอร์พัดลมตัวนี้เป็นระบบ เอ ซี นะเพื่อนๆ เราจะใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้จำกัด ขั้วบวกขั้วลบอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ทำการรัดให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้ ใช้คีมแล้วก็ลองขยับดู แล้วก็ลองวางของดูนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟ นะครับ ตรงนี้เราต้องรอบคอบนิดนึงนะเพื่อนๆ เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กไฟเปิดสวิตช์แล้ว เราห้ามเอามือไปจับ ที่มอเตอร์นะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ อ่าไม่ได้เป็นโลหะไม่ใช่โลหะนะเพื่อนๆถ้าจะใช้เป็นไขควงวัดไฟก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ลองสัมผัสดูนะครับ เราก็จะปลอดภัยนะเพื่อนๆนี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเรารู้ว่าเขาใช้งานได้แล้วเราปิดสวิตช์ แล้วต้องดึงปลั๊กออกด้วยนะเพื่อนๆการทำ เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเราต้อง รอบคอบนะครับเอาปลั๊กไฟออกทุกครั้งเลยนะครับต่อมาเมื่อเรารู้ว่ามอเตอร์ใช้งานได้แล้วเราก็จะมาทำเป็นกล่องใช่ไหมครับเราจะกะขนาดเอาว่าเราจะเอากว้างยาวแค่ไหน มอเตอร์ตัวนี้ ถ้าเราทำใหญ่มากไปมันก็ อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเราต้องทำพอประมาณนะเพื่อนๆ ความกว้างความยาวอะไรแบบนี้ ต้องพอดีนะครับหรือเพื่อนจะหาเป็นกล่องสำเร็จรูปก็ได้นะเป็นทัพเปอร์แวร์หรือเป็นกล่องไม้ก็ได้แต่ลุงตุ้ยจะใช้ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับมันก็จะดูแข็งแรงแล้วก็ สะอาดน่าใช้แบบนี้นะครับนี่ลุงตุ้ยก็ใช้วงเวียน ทำเป็นกลมๆก่อนนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะความกว้างยาวแล้วแต่เราเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการตัดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ก็จะได้โครงมาประมาณอย่างนี้นะพื้นฐานข้างล่างของมอเตอร์ตัวนี้ เป็นกล่องเนี่ยลุงตุ้ยใช้เป็นไม้อัด กระดาษหนาๆนะครับแล้วลุงตุ้ยก็จะใส่ ยางรองขาไว้ตรงนี้นะครับ นี่เลยหรือเพื่อนจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับ เราก็ใส่ขายางติดกาวหรือจะใช้น็อตยึดก็ได้นะครับแข็งแรงเหมือนกันเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดเอาไว้ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาทำ ขอบกล่อง ให้พอดีกับ มอเตอร์นะครับเพื่อน มอเตอร์ความสูงเราก็ลองทาบดูก่อนนะครับว่า เมื่อวางมอเตอร์พัดลมแล้วความสูงแค่ไหนเราก็ถึงจะทำการตัดขอบมาใส่นะครับ นี่เมื่อเราได้ ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการ ประกอบให้แข็งแรงเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ติดไปตามที่เราตัดเอาไว้นะครับแล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะเพื่อนๆเราก็ใส่ปืนกาวเข้าไปแบบนี้นะอ่ายึดไปเลยทั้งสี่ด้านเลยนะเพื่อนๆขอบเพื่อนจะใช้เป็นไม้อัดก็ได้นะครับแต่ว่าลุงตุ้ยใช้เป็นแผ่นอะคริลิกนะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ติดกาวเข้าไปแล้วก็ตั้งฉากให้ตรงนะครับ นี่เมื่อได้ฉากตรงแล้วเราก็ใส่เนื้อกาวเข้าไปนะครับตามฐานนะครับ อ่าก็จะทำให้แข็งแรงหรือเพื่อนจะใช้เป็น น็อตยึดก็ได้อันนี้แล้วแต่เราแต่ว่าลุงตุ้ยใช้เป็นกาวแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับแล้วมันก็แข็งแรงด้วยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นแล้วเราลองวัดดูนะครับว่าระยะกึ่งกลางของเขาที่เราจะวางมอเตอร์เนี่ยอยู่ประมาณตรงไหนเราก็คำนวณเอาคร่าวๆก็ได้นะเพื่อนๆนี่เลย เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราก็จะวางมอเตอร์ลงไป แต่ว่ามอเตอร์ที่เราวางลงไปเนี่ยต้องมี ขารองขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อความสูงของเขา ที่เราต้องการนะครับ นี่ แล้วเราก็หาตำแหน่งที่จะวางมอเตอร์ลงไป ลุงตุ้ยก็จะใช้เป็นกาวสองหน้ายึดนะครับ หรือเพื่อนจะใช้เป็นปืนกาวก็ได้แล้วแต่เราแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะมาหาจุดศูนย์กลางที่เราจะเจาะรูตรงกลาง เพื่อที่จะทำเป็นฝาครอบลงไปใช่ไหมครับ นี่เราก็ดูตำแหน่ง จุดศูนย์กลางของแกนมอเตอร์ก่อนนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ตีเส้น อ่าก็จะได้ตำแหน่งตรงกลางพอดีเลยนะครับ นี่เราก็ ลุงตุ้ยก็ทำแบบ ชาวบ้านเลยนะ ง่ายๆ ไม่ต้องคำนวณอะไรมากนะครับ เมื่อเราได้จุดศูนย์กลางตรงนี้แล้วเราก็ทำการเจาะ รูลงไปเลยนะครับ เพื่อที่ให้แผ่นเนี่ย วางลงไปตรงแกนมอเตอร์พอดีเลยนะครับ ตรงนี้ดูความกว้างของแกนด้วยนะครับ ว่ามันกว้างแค่ไหน แต่อย่าให้หลวมหรือว่าคับมากก็ไม่ได้นะครับ ให้มันพอดีเพื่อที่มอเตอร์เขาจะได้หมุนได้นะครับ โอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะ นี่เลย เมื่อได้ตำแหน่งตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บขอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับคำนวณดู อ่าแล้วก็ ลอก กระดาษกาวที่อยู่ด้านบนออกนะครับ หรือว่าเพื่อนจะใส่เป็นแผ่นเต็มๆไปก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ต่อมาเมื่อเรา ได้ตำแหน่งฝาครอบไปแล้วเราจะมาใส่สวิตช์เปิดปิดกันนะครับ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้มันก็มีหลายแบบนะเพื่อนๆ แต่เพื่อนจะใช้ระบบไฟฟ้าก็ต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์แบบนี้นะครับ นี่มันก็จะเขียนบอกให้เราเราก็ต้องสังเกตนะครับ เพราะว่ามันมีแบบ สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะหาตำแหน่งที่เราจะวางเข้าไปนะครับ ก็ระวังมือด้วยนะเพื่อนๆ เราก็เจาะรูเข้าไป เพื่อที่เราจะใส่สวิตช์ให้มันพอดีนะครับ ตรงนี้ รู้สึกว่าจะสุดพอดีเลย ความกว้างนะครับ นี่ก็จะประมาณอย่างนี้นะ โอเค ก็จะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ต่อมา เราก็ ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ ทำเครื่องดูดฝุ่นลงคลิปไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เอามาใช้งานด้วย ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะอธิบายนิดนึง สวิตช์เหล่านี้มันจะมีแบบสามขาสี่ขาหรือสองขา ก็แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้มันเป็นสี่ขาใช่ไหม เดี๋ยวลุงตุ้ยจะ อธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ เราจะต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะใส่ไฟเข้าไป คู่ไหน ถ้าเป็นคู่ที่ห่างแบบนี้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดู ไอ้ตรงนี้เพื่อนก็ต้องระวังนะครับ ห้ามไปโดน ขาไฟหรือ สายไฟอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่า อ่าไฟมันจ่ายมาแล้วตรงนี้นะครับ นี่เราต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะมาดูคู่ขาที่มันห่างก่อนนะครับ ถ้าเราเอาสายไฟใส่ขาคู่ที่ห่าง มันจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ นี่ตรงนี้ถ้าเราลองคู่ห่างก่อนนะครับ นี่เลยก็ลองเทสดูก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเปิดไฟดู ตรงนี้ ไฟมันจะติดตลอดเวลาทั้งปิดและเปิดใช่ไหมครับ นี่เราก็เราก็ดูเช็คดูก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะไม่ปิดไฟมันจะไม่ดับใช่ไหมครับ เรารู้แล้ว คู่ขาที่มันห่างเนี่ย ไฟมันจะโชว์ตลอดเวลาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้าย ไฟเข้ามาที่ คู่ที่ขามันถี่ติดกันแบบนี้นะ นี่เอาไฟเข้าไปที่ คู่ขาที่มันติดกันนะครับ อาจจะเป็นข้างไหนก็ได้นะครับ ใส่ได้ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาสลับกันได้นะครับ นี่เราก็จะ เอาวัดเข้าไปก่อนนะครับ วางตำแหน่งที่เราถนัดเลยนะครับ นี่ต่อมาการที่เราจะใส่ ขาไฟเข้าไปเนี่ย ถ้าเราบัดกรีก็จะง่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น ตัวหางปลาแบบนี้มันก็จะง่าย นิดเดียวเลยนะครับ มันก็จะแน่นแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำขาหางปลาแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตามนี้เลยเราก็ลองขยับดูก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเรารู้ตำแหน่งที่เราจะวางสายไฟเข้าไปแล้ว เราลองมา เทสหางปลาตรงนี้ดูนะครับ คู่นี้ที่ลุงตุ้ยบอกนะ ถ้าเราเอาไฟเข้าที่ ขาถี่ตรงนี้มันก็จะเป็น เปิดปิดใช่ไหมครับ โอเค เราก็ทำการตัดต่อสายไฟให้ดีเลยนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้แข็งแรงเลยนะ แล้วเราก็ทำใส่หางปลาเข้าไปนะครับ อ่า บัดกรีให้แน่น หรือเพื่อนจะใช้เป็นบัดกรีเลยง่ายๆก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่า อ่า ลุงตุ้ยจะทำให้มันดูแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ใช้ครีมบีบให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ลองขยับดูก็ได้นะครับ อ่า ถ้ามันแข็งแรงแล้ว เราก็เสียบเข้าไป เนี่ย แล้วเราก็รัดให้แน่น แล้วก็เดินสายไฟให้พอดีกับ ขาที่เราจะไปเข้ากับสวิตช์ใช่ไหมครับ นี่ ใช้สายไฟให้พอดีแบบนี้นะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ยากแล้วใช่ไหมครับ อ่า ขา คู่หน้าคู่หลังอะไรแบบนี้นะ เราก็ค่อยๆศึกษาไป เพื่อนต้องใส่เป็นคู่เลยนะครับ อย่าไปสลับ ขาห่างกับขาถี่ข้างละเส้นอย่างนี้ไม่ได้นะ เพื่อนๆใส่เป็นคู่เลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ เราก็ทำสายไฟให้แข็งแรงก่อนนะครับ ใช้ครีมบีบให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าจะเป็นบัดกรีก็ได้นะครับเวลาเราจะแก้ไขงานเราก็ตัดทิ้งแต่ว่าตรงนี้เวลาเราจะแก้ไขงานเราก็ดึงออกได้นะครับมันก็จะง่ายกันคนละแบบนะเพื่อนๆแบบนี้เลย โอเคเมื่อเราคำนวณระยะสายไฟพอประมาณแล้วเราก็ ใส่สวิตช์เข้ามาเลยแล้วก็พับสายไฟมาให้พอดีกับขาที่เราจะเสียบเข้าไปนะครับ เราก็ต้องดูขาที่เรากะไว้แล้วนะครับว่าขาห่าง เป็นสวิตช์ใช่ไหมครับเราก็ใส่เข้าไปก่อนที่มาจากมอเตอร์นะเพื่อนๆขาห่างโอเค เราก็ใส่เข้าไปทั้งสองเส้นเลยนะครับ ทำสายไฟให้พอดีกับ สวิตช์ที่มันวิ่งมาตรงนี้นะนี่เพื่อนเดี๋ยวเราก็ใช้ cable tie รัดเอาก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ทำตรงนี้ให้แข็งแรงก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเมื่อเราทำเสร็จแล้วตรงนี้มันก็ไม่ได้ขยับ เขยื้อนอะไรมากนะครับมันก็สามารถ ทนได้อยู่นะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องทำให้แข็งแรงนะครับเพื่อว่าเขาจะได้ไม่หลุดนะครับถ้ามันชนกันมันก็จะอันตรายนะครับมันก็จะช็อตแล้วก็ไหม้ไปแบบนี้นะเพื่อนๆนี่เราก็กะสายไฟให้เพียงพอเลยนะครับ ถ้ามันยาวเราก็ตัดทิ้งได้นะเพื่อนๆ อันเนี้ยมันเป็น อของทำเล่นแบบ เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก อ่าก็เป็นงานประดิษฐ์นะเป็น ดี ไอ วาย แล้วแต่เพื่อนเลยว่าอ่าเรา เอามอเตอร์ไปไม่ได้ใช้งานเราทิ้งเราก็มาทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็พยายามอธิบายให้ เพื่อนๆได้เข้าใจแบบ ดูแล้วก็ทำเป็นกันทุกคนนะครับตรงเนี้ย ลุงตุ้ยไม่ได้บังคับให้ทำนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนที่สนใจงาน ดี ไอ วาย ก็ลองไปทำดูกันนะครับเผื่อจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะเพื่อนๆดีกว่าเอาไปทิ้งใช่ไหมครับ นี่ต่อมาสายไฟที่เราจะ เอามาเข้าจากสายเมนมาใช่ไหมครับ อ่าเราก็ควรจะใส่ฟิวส์ด้วยก็จะดีนะครับตรงนี้ก็จะปลอดภัยถ้ามันช็อตหรือมันไฟมันเกินมันก็จะตัดตรงฟิวส์ตรงนี้นะอ่าลุงตุ้ยก็จะเจาะ ใส่ฟิวส์เข้าไปตรงนี้ นี่เป็นหลอดฟิวส์นะเพื่อนๆ โอเคก็จะวางเข้าไปตรงนี้เลย นะครับ นี่อันนี้การเติมเข้าไปเฉยๆนะเพื่อนหรือจะไม่ใส่ก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าถ้ามีมันก็จะปลอดภัยนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้เราก็วางเข้าไปนะครับ อ่าฟิวส์มันก็จะมีสองขาใช่ไหมครับ มีตำแหน่งที่เราจะต้องบัดกรีสายไฟสองจุดเพราะฉะนั้นเราต้องยึดตรงนี้ให้แข็งแรงก่อนนะครับ นี่ถ้ามัน ใส่ยากเราก็ใส่กาวช้างไปก็ได้นะครับทำให้แข็งแรง แล้วก็จะมีหลอดฟิวส์ใช่ไหมครับอย่างที่ลุงตุ้ยบอกฟิวส์ตัวนี้ก็เขาจะเขียนบอกไว้ว่า สิบห้า เอ เอ็ม พี นะครับ เมื่อมีการช็อตหรือ ไฟเกินหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะตัดมันก็จะขาดแล้วเราก็เปลี่ยนเอาตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ที่สำคัญเราต้องยึด หลอดฟิวส์ตรงนี้ให้แข็งแรงก่อนนะครับนี่เมื่อได้ตรงนี้แล้วต่อมาเราจะหาตำแหน่งที่เราจะใส่สายไฟเข้ามาใช่ไหมครับ ถ้าเราเจาะ ข้างล่าง มันก็จะดีนิดนึงนะครับไม่เกะกะเราก็เจาะไม้เข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็เอาสายไฟเข้ามาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีสองเส้นใช่ไหมครับ ระหว่างเส้นใดเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นลายใช่ไหมครับอีกเส้นหนึ่งก็เป็นนิวตันเพราะฉะนั้นเราจะเอาเส้นไหนไป ด้านไหนก็ได้นะครับนี่เราก็ทำการ ใส่หางปลาเข้าไปที่สายหนึ่งเส้นก่อนนะครับตรงนี้แล้วก็รัดให้แน่นเลยนะครับ นี่ใส่ ปลอกหุ้มให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาไปเสียบ ที่ขาสวิตช์ใช่ไหมครับมันจะมี คู่ที่ลุงตุ้ยบอกทีแรกมันจะมีขาห่างกับขาถี่ใช่ไหมครับ เราจะใส่เข้าไปที่ขาที่มันถี่สองข้างด้านบนใช่ไหมครับ และอีกหนึ่งเส้นเราจะไปเข้าที่ฟิวส์ ตรงกลางก่อนนะครับด้านล่างนี่เลยเราก็ล็อกให้แน่นตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยขันตรงนี้ให้แน่นก่อนต่อมาเราก็จะบัดกรีใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป ให้เขารับสายไฟที่เราจะใส่เข้าไปแบบง่ายๆนะครับ มันก็จะมีตรงกลางตรงนี้นะนี่เราก็เอาสายไฟ ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปที่ปลายสายไฟแล้วก็เอาไปวางตำแหน่งตรงกลางเลยนะครับที่อยู่ด้านล่างสุดแบบนี้นะครับนี่เราก็แตะเข้าไป อ่าตรงนี้นะมันก็จะแข็งแรงแบบนี้นะครับต่อมาเราจะต้องเพิ่มสายไฟเข้าไปอีกหนึ่งเส้นใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไปเสียบกับ ขาถี่ที่เหลืออีกหนึ่งข้างใช่ไหมครับตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยบัดกรีเอาก็แล้วกันนะครับตรงนี้ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะเมื่อมันแข็งแรงแล้วเราก็วัดให้ดีแล้วก็เสียบเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็ดูจังหวะให้ถูกต้องนะครับแล้วก็โน้มสายไฟมาหาที่ฟิวส์อีกหนึ่งขั้วใช่ไหมครับที่อยู่ด้านข้างๆตรงนี้นะ เราก็ตัดสายไฟให้พอดีแล้วเราก็บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้ เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีเลยนะครับ ก็จะครบวงจรพอดีเลยนะครับตรงนี้ โอเคเป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆนี่เลยแล้วเราก็ใส่ฟิวส์เข้าไปเป็นปกติต่อมาตรวจเช็ค ความเรียบร้อยให้ดีนะครับแล้วเราก็ ใช้ เทสดูก่อนก็ได้นะเพื่อนๆว่าเขาหมุนหรือเปล่าถ้ามันไม่หมุนก็ต้องแก้ไขอันนี้เป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวลุงตุ้ยจะส่องไฟให้ดูนะครับนี่ เมื่อเราใส่สายไฟถูกต้อง เวลาเราปิดสวิตช์ไฟมันก็จะดับใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ ไฟมันก็จะโชว์แบบนี้นะครับเป็นอันถูกต้องแล้วนะครับนี่ใช้ได้เลย โอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่มันก็จะหมุน แบบนี้นะ นี่เลยโอเคเวลาเราปิด ไฟมันก็ดับไปเลยนะครับ นี่ เปิดจังหวะที่สองต่อมาเพื่อน เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปก็ต้องดึงปลั๊กไฟออกใช่ไหมครับที่ลุงตุ้ยบอก นะครับต่อมา เราก็จะใช้สาย cable tie แบบนี้นะรัดให้แน่นตรงนี้เลย นะครับ เพื่อไม่ให้เขาหลุดหรือลุ่มล่ามอะไรแบบนี้นะ อ่าและตรงนี้เพื่อน เราก็ต้องรัดด้วยเพราะว่าสายไฟที่วิ่งเข้ามาตรงนี้มันจะขยับบ่อยใช่ไหมครับถ้าเราไม่ใส่ cable tie รัดหรือทำให้แข็งแรง มันก็จะทำให้ขั้วที่อยู่ตรงฟิวส์เนี่ยอาจจะหลุดได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าสายไฟตรงนี้เราต้องดึงเข้าดึงออกเวลาเราใช้งานเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ยึดให้แน่นลุงตุ้ยก็ใช้ปืนกาวแบบนี้เลยใส่เนื้อกาวเข้าไป นะครับทั้งด้านนอกและด้านในแบบนี้นะครับ เมื่อเขาเซ็ตตัวแล้วมันก็จะขยับไม่ได้เลยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนี่ด้านนอกเราก็ทำด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ หรือแล้วแต่เพื่อนแล้วกันนะครับเผื่อมีแนวอื่นอันนี้ลุงตุ้ยก็จะทำแบบ ง่ายๆนะครับเอาของใกล้ตัว ที่ใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้นะ นี่ก็กดให้เขา ยึดให้แน่นก่อนนะครับตรงนี้ ก็จะประมาณอย่างนี้เลยอันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่เลยไม่ได้ยากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ขั้นตอนต่อมา เราก็จะมาวาง ฝาครอบเข้าไปใช่ไหมครับที่เราตัดไว้ทีแรกนะเพื่อนๆนี่ลุงตุ้ยก็ใช้แผ่นอะคริลิกแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นไม้อัดก็ได้นะครับแล้วแต่เราแล้วลองวางลงไปเห็นไหมเพื่อนมันจะพอดีกับตำแหน่งที่เราคำนวณเอาไว้ใช่ไหมครับ ส่วนมุมหรือขอบเราจะใช้เป็นเจาะรูใส่น็อตก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้เป็นปืนกาวเพื่อที่เวลาเราแก้ไขงานก็จะแกะออกง่ายๆนะครับตรงนี้ เพราะว่าชิ้นงานตัวนี้ มันจะวางอยู่บนโต๊ะเฉยๆใช่ไหมครับ นี่มันจะได้ไม่ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับตรงนี้เมื่อเราติดตรงนี้แข็งแรงแล้วต่อมาเราก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เราจะวางเป็นจานนะเพื่อนตรงนี้เราต้องหาแผ่นที่เป็นรูแบบนี้นะเป็น แหวนนะครับหรือว่าจะเอาเป็นแบบสี่เหลี่ยมลุงตุ้ยก็จะใช้แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะที่มีรูตรงกลางเจาะให้พอดีนะครับ อย่าให้หลวมแล้วก็ทำการใส่ผงฝุ่นเข้าไป หรือเพื่อนจะใช้เป็น อีพ็อกซี่ ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าลุงตุ้ยจะ ใช้งานตัวนี้ด้วยผงฝุ่นกับกาวที่ลุงตุ้ยเคยทำคลิปก่อนๆนะครับ นี่ทำไปสัก สองสาม ชั้นก็ได้นะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใช้กระดาษทรายใช้ สว่านจิ๋วเนี่ยเจียให้เรียบๆเลยนะครับ นี่ค่อยๆทำไปแบบนี้นะ เมื่อมั่นใจว่าเรียบแล้ว เพื่อที่เวลาเราวางแผ่น จานรองลงไปมันจะไม่ไม่เป็นเนินนะครับ ตรงนี้ทำให้เรียบเลยนะครับ หรือเพื่อนจะใช้เป็นแบบ ใช้เนื้อตะกั่วบัดกรีลงไปก็ได้นะครับ แล้วก็เจียให้เรียบ เพื่อที่เราจะวางจานรองเข้าไปตรงนี้ ได้นะครับ จะได้แข็งแรง แต่ถ้าไม่มีแหวนรองแบบนี้ก็ต้องหาวิธี ทำยังไงก็ได้นะครับ ที่มันเป็นแป้นให้มารับกับจานตัวนี้ให้กว้างนิดนึงนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราหาตำแหน่งที่ ที่ตรงนะเพื่อนๆให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ใส่ เนื้อกาวลงไปนะครับ ใส่ปืนกาวลงไปหรือจะใช้เป็น กาวสองหน้าก็ได้นะครับ ตรงนี้เราต้องหาตำแหน่งให้พอดีนะครับ นี่แล้วก็วางลงไปให้เขาเซตตัวนะครับ โอเค เมื่อเขาเซตตัวแข็งเต็มที่แล้วเราก็จะใช้งานเขานะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนทำเป็น แกนยาวๆก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราดีกว่านะครับ เมื่อเขาเซตตัวแล้วเราลองหมุนดูนะครับ นี่เอาของมาวาง แต่ว่าต้องเป็นของที่ไม่หนักมากนะเพื่อนๆ นี่ประมาณอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะลองเทสให้ดูนะครับ นี่เลยก็จะประมาณอย่างนี้นะ อ่าลองเปิดไฟเทสดู ก็จะใช้งานได้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะเพื่อนเวลาเราจะหรือว่า อ่า เพื่อนที่มี ที่ทำช่องยูทูบเบอร์หรือว่าขายของโชว์เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ ชิ้นงานเราก็เอามาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะลองดูตำแหน่งของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเวลาเขาหมุนเนี่ยมันเอียงข้างหรือเปล่า นะครับ เราต้องเทสให้ดีนะครับ เพื่อที่เวลามัน มันหมุนแล้วมันจะไม่ไม่โน้มตัวลงไปแล้วก็เอียงหลุดอย่างนั้นนะครับ เราต้องค่อยๆตรวจเช็คดูแบบนี้นะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้ลุงตุ้ยก็ ใส่ เทปกระดาษกาวต่างๆ ลองลองวางดูนะครับ นี่น้ำหนักประมาณนี้ก็ยังได้อยู่นะเพื่อนๆ อันนี้ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ต่อมา เดี๋ยวลุงตุ้ยจะวางอีกชิ้นหนึ่งให้มันหนักขึ้นอีกนิดนึงว่าจะได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่ สว่านไร้สายแบบนี้นะ อันนี้น้ำหนักก็ นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังรับไหวนะเพื่อนเห็นไหมตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค เปิดปิด เราก็จะประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆ ก็ เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆอันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ ลุงตุ้ยก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามชมจนจบแล้วเราก็ใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นผลงาน ดี ไอ วาย เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนเอามาแบ่งปันกันถ้าเพื่อนสนใจก็ลองทำตามดูก็ได้นะครับดีกว่าเอาไปทิ้งคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ